พัฒนาคุณภาพชีวิตเยาวชนด้วยดนตรี เราต้องให้เวลาเขา ก็ต้องทุ่มเทกับเขา ครูก็เลยจัด เป็นลักษณะของครอบครัวดนตรี ดนตรีเนี่ยมันไม่น่าจะอยู่แค่ในบ้านเรานะ ข้างบ้านเราเนี่ยมันมีผลกระทบด้วย ผมก็เลยข้ามแดนไป แล้วก็ไปใช้ เอ็ม โอ ยู เป็นตัวสื่อ พอเราไปให้ปั๊บเนี่ย คุณภาพชีวิตเด็กแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีอยู่มีกินมีอะไรต่างๆ แต่ว่าในมุมมองหลังจากที่เราไปสอนแล้ว เด็กมีความสุข นี่คือผลที่เราคิดว่าไอ้ตรงนี้สำคัญกว่า
สนุกเลยครับ
สนุกไหม
ครับ สนุกครับชอบมากเลยครับ
Honestly, my feeling is happy and also excited.
เขาไม่ใช่เป็นครูแค่สอนเราเขาเอ่อมาสอนให้เราเป็นเด็กดีด้วยค่ะ ตั้งใจเรียนดนตรีก็ต้องเล่น เหมือนพ่อคนหนึ่งรักพ่อ
รักครับ รักพ่อมากครับ <chuckles>